สวัสดีค่ะ จาก eMenu Thailand นะคะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการเลื่อนลำดับเมนูของเรา อย่างเช่นเราใช้ไป มีเมนูที่ลูกค้าสั่งบ่อยมากเลย แต่มันจะอยู่ลำดับท้ายๆทำให้วิธีการที่เราจะจิ้มหรือเรากดหา มันอยู่ล่างสุดหรือไปอยู่ท้ายสุดไม่สะดวกในการใช้ เราอยากจะเลื่อนลำดับให้มันนิดนึง หรืออาจจะเป็นในส่วนของลูกค้าไม่ค่อยมองเห็น เราอยากจะเลื่อนมาให้เป็นอยู่อันดับแรกๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเลื่อนจะเป็นยังไง จริงๆขอบอกก่อนเลยไม่ได้ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เข้าระบบกันก่อนเลยนะคะ นี่เลย อาจจะเลือกเป็นโต๊ะไหนก่อนก็ได้ค่ะ เราจะได้เข้าหน้าเมนูเนาะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หมวดหมู่เบเกอรี่ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ แล้วก็ดูว่าเราจะเลื่อนตัวไหนดี อย่างเช่น เราบอกต้องการเลื่อนครัวซองใหญ่ รายการแรกบรรทัดที่2ของหมวดหมู่เบเกอรี่ ให้ขึ้นไปอยู่เป็นอันดับแรกนะคะ เรามาดูกัน เราเลือกเมนูที่เราต้องการนะ ครัวซองใหญ่กดค้างไว้ค่ะ กดค้างแล้วเลือกคำว่าลำดับค่ะ เมนูก็จะดุกดิกดุกดิกทุกตัวเลยทำไงต่อ จะเลื่อนยังไง เมนูเดิมที่เราต้องการเลื่อนนะคะ ก็คือครัวซองใหญ่กดค้างไว้ค่ะ กดค้างแล้วเลื่อนเลยมาอยู่อันแรกแล้ว เย้ เราอยากจะเลื่อนฮอกไกโดมาเป็นอันที่2ก็ได้นะ กดค้างไว้ เลื่อนฮอกไกโดมา แค่นี้เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยง่ายมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ